ขอแสดงความยินดี รางวัลเกียรติยศ ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ดปี 2017 สาขาขวัญใจมหาชน ผู้ที่ได้รับ ในนามของ The Mask หน้ากากจิงโจ้ครับ คุณเป๊กผลิตโชคครับ
สวัสดีครับทุกคน พี่วิลลี่ อันนี้ของผมจริงๆเหรอครับ
ใช่ครับของคุณจริงๆครับ เขาโหวตกันมาหมดแล้ว
ว้าว โอ้โห <laughs> จริงๆจำไม่ได้แล้วนะครับว่าความรู้สึกที่ขึ้นมา on stage แล้วมี ความรู้สึกที่ขึ้นมาอยู่บนเวที แล้วมีคนกรี๊ดเราเยอะขนาดนี้มันเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็ได้รับความรู้สึกนั้นอีกทีแล้วมันดีมากๆเลยครับ <laughs> ก็ อย่างที่บอกนะครับว่าช่วงนี้ชีวิตผมเนี่ยค่อนข้างมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นเยอะเลยครับ แบบเหมือนคาดไม่ถึงอะไรเงี้ย นะครับ <laughs> แล้วก็รางวัลนี้ก็เป็นอะไรที่ คาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับ ไม่ได้คาดคิดเลยว่าจะได้รับรางวัลนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณ แฟนๆทั่วประเทศเลยนะครับ ขอบคุณแฟนๆทั่วประเทศที่มอบรางวัลนี้ แล้วก็โหวตให้กับผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่ยังไม่ลืมว่ามีนักร้องที่ชื่อผลิตโชคอยู่ด้วย <laughs> ขอบคุณ Nine Entertain Award นะครับ แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับที่จัดงาน นี้ขึ้นมานะครับ ขอบคุณที่นึกถึงผลิตโชคตลอดเวลาเลยนะครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ขอบคุณ PFC ด้วยครับ ถ้าเกิดผมไม่มีพวกคุณเนี่ย ผมก็คงไม่ได้มาถึงขนาดนี้แล้วครับ ก็ได้รับรางวัลนี้แล้วนะครับ ก็สัญญากับทุกคนว่าเดี๋ยว จะตั้งใจทำงานนะครับ <laughs> แล้วก็เป็นสามีที่ดีด้วยครับ <laughs> ขอมอบรางวัลนี้ให้กับทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอยินดีด้วยนะครับคุณเป๊กผลิตโชคนะครับผม แล้วก็ขอบคุณนะครับเชิญด้านหลังได้เลยนะครับขอบคุณพี่ไม้พี่ลมพรนะครับ ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ
ค่ะ
งานนี้จะเกิดขึ้น
ไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ครับแฟนๆเขาเยอะแยะมากมายนะครับขอบคุณท่านแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมในวันนี้นะครับ
เยอะจริงค่ะ